ดี๋ยวต้องมาดูว่าได้ทำอะไรกับกัปตันกับอะไรพี่โจอี้หรือเปล่า
นี่
อ้าวกลับมาที่ AF นี่เวลากลัวผีก็ทำท่าไงกัน
เราเก็บมาฝากกันนะคะเป็นเซอร์ไพรส์
เนี่ยดูดู ดู ดูดูกันดูโอ้ยก็จะกลัวผีปิดหู <laughs> จะมาดูทำไม อุ้ย
เขาตกใจเราอ่ะ
เนี่ยดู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  น้องปอ ปอ ปอปอไหวไหม
แปลงร่างด้วย
ไอ้นี่น้องก้องน้องก้องน้องก้อง กลัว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 จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง
หลอกผีกลับ
AF กลัวผีต้องมีต้นนะ
ทำไมอ่ะ
ต้น AF8 คือต้น AF8 เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ต่างประเทศไง
อืม
คือเสียดายไงถ้าเกิดอยู่นะรับรองเลยต้นเนี่ย
อืม
ทีมงานบอกนะล้างหน้าก็น่ากลัวแล้ว
วาย <laughs> อ่ะเราเอามาเซอร์ไพรส์กันนะคะ ตอนท้ายของวิดีโอนะคะก็เป็นเขาเรียกว่ากิริยาท่าทางต่างๆนะคะ ของน้องๆ AF นะคะ ว่าเวลาเขาเจอผี small talk แล้วเขาจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ